สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปณิตา อ่อนศรี ชั้นมัธยม สองทับเจ็ด เลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องวัดระฆังโฆสิตารามวรวิหาร เป็นวัดสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ ประวัติวัดระฆังโฆสิตาราม วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าสร้างในสมัยอยุธยา เดิมชื่อวัดบางหว้าใหญ่ ในสมัยธนบุรี สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงสร้างพระราชวังใกล้วัดบางหว้าใหญ่ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเป็นพระอารามหลวง และเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช ในสมัยรัตนโกสินทร์รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช วัดบางหว้าใหญ่อยู่ในพระอุปถัมภ์ของเจ้านายวังหลัง คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ขุดพบระฆังลูกหนึ่ง ซึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำไปไว้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยทรงสร้างระฆังชดเชยให้วัดบางหว้าใหญ่ห้าลูก จากนั้นได้พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดระฆังโฆสิตาราม สถาปัตยกรรมของวัดระฆังโฆสิตารามวรวิหาร อุโบสถวัดระฆังโฆสิตารามวรวิหาร เป็นทรงแบบรัชกาลที่หนึ่ง หลังคาลดสามชั้น มีช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ และคันทวยสลักเสลาอย่างสวยงาม บริเวณมุขด้านหน้าและหลังทำปีกนกคลุมมุขอยู่ในระยะไขลาหน้าจั่วตอนใต้จั่วหรือหน้าบัน ที่จำหลักกายพระนารายณ์ทรงครุฑ ประดับลายกนกปิดทองอย่างประณีต เจาะเป็นช่องหน้าต่างสองช่อง แทนแผงแตรคอสองเหนือประตูหน้าต่างรอบพระอุโบสถติดกระจังปูนปั้นปิดทอง ทำเป็นรูปซุ้มบนบานประตูหน้าต่างด้านนอก เขียนลายรดน้ำปิดทองมีรูประฆังเป็นเครื่องหมาย ด้านในเขียนภาพทวารบาลยืนแท่นระบายสีงดงาม บริเวณฝาผนังส่วนใหญ่จะเป็นการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง ขอบคุณค่ะ